พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งตามลำดับดังนี้ นายโบชยันมาโลฟ ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐสโลวีเนียประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐสโลวีเนียประจำประเทศไทย ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสโลวีเนีย ประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วย นายฟลองซัวอึนกูนาบาลูมูเอเน ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกประจำประเทศไทยคนแรก ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกประจำประเทศไทยได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก ประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วย นายฮัสซาน อับเดลสลาม โอเม ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐซูดานประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐซูดานประจำประเทศไทย ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐซูดานประจำมาเลเซียด้วย นายอาบูบากาคาริม ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐเซียราลีโอน ประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐเซียราลีโอน ประจำประเทศไทย ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเซียราลีโอน ประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วย นายวาตังยาออชวีลี ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงนิวเดลี สาธารณรัฐอินเดีย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งจอร์เจียประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งจอร์เจียประจำประเทศไทย ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตจอร์เจียประจำสาธารณรัฐอินเดียด้วย นางสาวจูลีเดคายือฮัน ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐตุรกีประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐตุรกีประจำประเทศไทย เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีสำนักงานที่ปรึกษาพิเศษ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐตุรกีมาก่อน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค กับถุงพระราชทานสำหรับเด็ก ไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน สามพัน ถุง และเชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน หนึ่งร้อย ถุง ซึ่งถุงพระราชทานสำหรับเด็กบรรจุสิ่งของเครื่องใช้ประกอบด้วยตุ๊กตาผ้าห่ม เป้อุ้มเด็ก นมผง อาหารเด็ก ผ้าอ้อมสำเร็จรูป สำลี ฟองน้ำเช็ดตัว ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด และผลิตภัณฑ์ซักล้างสำหรับเด็ก รวมทั้งสิ่งของจำเป็นสำหรับเด็ก ไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ ซึ่งเป็นตัวแทนราษฎร เพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีต่อไป และ และมอบแก่ราษฎรอำเภอวารินชำราบ ณ หอประชุมประชาวาริน อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และเป็นขวัญกำลังใจ ในโอกาสนี้ องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ ในการนี้องคมนตรีลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอวารินชำราบจำนวนสามครอบครัว ซึ่งเป็นผู้สูงอายุต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จากนั้นองคมนตรีได้ร่วมประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีบ้านเรือนราษฎร สิ่งสาธารณประโยชน์ วัด โรงเรียน ถนน และพื้นที่เกษตรกรรม ได้รับความเสียหายและได้รับผลกระทบใน สิบสอง อำเภอ เจ็ดสิบ ตำบล และราษฎรได้รับความเดือดร้อน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบเจ็ด ครัวเรือน พื้นที่เกษตรกรรมเสียหาย เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบสาม ไร่ โดยจังหวัดได้เร่งดำเนินการสำรวจและให้ความช่วยเหลือราษฎรในด้านต่างๆ ปัจจุบันสถานการณ์ในพื้นที่ลุ่มต่ำและติดริมน้ำยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยสำนักพระราชวัง ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิ ระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถือ อันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store